ผ่านพ้นวันที่ สิบแปด ธันวาคมมาแล้ว เส้นตายที่รัฐบาลไทยกำหนดให้กองกำลังว้าแดงถอนฐานที่มั่นออกจากดินแดนประเทศไทยยังคงไร้ผล ความเงียบงันจากทั้งสองฝ่ายได้สร้างความคลุมเครือและเพิ่มความกังวลให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนที่ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน การเจรจาที่เริ่มต้นด้วยความหวังกลับเต็มไปด้วยอุปสรรคและความไม่ไว้วางใจ ฝ่ายไทยต้องการยุติความขัดแย้งที่ยืดเยื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ ในขณะที่ฝ่ายกองกำลังว้าแดงยังคงรักษาจุดยืนเดิม ไม่แสดงท่าทีที่จะถอยง่ายๆ คำถามที่ยังค้างคาใจคือ ผลของการเจรจาจะเป็นอย่างไรกันแน่ ฝ่ายการเมืองดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงที่จะให้คำตอบที่ชัดเจน ท่ามกลางข้อครหาเรื่องความล่าช้าและขาดความเด็ดขาดของรัฐบาล ในห้วงเวลาแห่งความตึงเครียดนี้ เสียงของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง เริ่มก้องกังวานไปทั่ววงการข่าวสาร พวกเขาชี้ให้เห็นว่ากองกำลังว้าแดงไม่ได้เป็นเพียงผู้บุกรุกดินแดนไทย แต่ยังเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่กัดกร่อนความมั่นคงของชาติอย่างเงียบงัน หนึ่งในกูรูสายทหารกล่าวอย่างเคร่งเครียด ฐานที่มั่นของกองกำลังว้าแดงในพื้นที่ชายแดนไทยพม่าไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการรุกล้ำอธิปไตย แต่มันคือฐานผลิตยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ในอดีต การผลิตยาเสพติดอย่างยาบ้า ถือเป็นกระบวนการที่ซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเสี่ยง ส่วนผสมหลักเช่นคาเฟอีน และสารตั้งต้นอื่นๆ ต้องถูกลักลอบนำเข้าจากจีนหรืออินเดีย กองกำลังว้าแดง ต้องเดินทางข้ามพรมแดนหลายชั้น เพื่อให้ได้วัตถุดิบ และการขนส่งทุกครั้ง มักเสี่ยงต่อการถูกจับกุม แต่วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป กองกำลังว้าแดง ได้พัฒนาเครือข่ายและทรัพยากรของตนเอง จนกลายเป็นมหาอำนาจแห่งโลกยาเสพติด การตั้งโรงงานผลิตยาผิดกฎหมาย ในพื้นที่สองเมืองใหญ่ ที่รู้จักกันในนามเมืองป๊อกและเมืองยาง ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ชายแดนไทย คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้พวกเขาสามารถผลิตยาได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติอีกต่อไป ความน่าสะพรึงกลัวไม่ได้หยุดอยู่ที่การผลิตยา แต่ยังรวมถึงการวางรากฐานในระยะยาว กองกำลังว้าแดง ได้ส่งนักวิทยาศาสตร์เคมีรุ่นใหม่ ไปศึกษาต่างประเทศ เพื่อเรียนรู้เทคนิคและพัฒนาสูตรยาใหม่ๆ ด้วยเป้าหมายที่จะทำให้ยาเสพติดของพวกเขาแข็งแกร่งและติดตลาดมากขึ้น สองเมืองใหญ่ที่เป็นฐานการผลิตนี้ไม่ได้เป็นเพียงโรงงานธรรมดา แต่คือป้อมปราการที่ได้รับการปกป้องอย่างเข้มงวด กองกำลังว้าแดงได้ระดมทหารถึงห้ากองพล หรือกำลังพลนับหมื่นนาย ในการคุ้มกันสถานที่เหล่านี้ ทหารทุกนายได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี พร้อมด้วยอาวุธครบมือ การเข้าไปในพื้นที่เหล่านี้ โดยไม่ได้รับอนุญาต เปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่กับดักมรณะ แม้แต่รัฐบาลพม่าเอง ยังไม่กล้าลงมือปราบปรามอย่างเต็มรูปแบบ เพราะกองกำลังว้าแดง ยังถือเป็นรัฐในรัฐที่มีอำนาจเหนือพื้นที่บางส่วนในประเทศพม่า กูรูด้านการทหารและความมั่นคงมองว่า สถานการณ์ชายแดนที่เกี่ยวข้องกับกองกำลังว้าแดง ไม่สามารถมองข้ามได้ ในฐานะภัยคุกคามธรรมดา หากย้อนกลับไปในอดีต กองกำลังนี้ไม่ได้เริ่มต้นจากความเข้มแข็ง หรือความมีระเบียบแบบแผนอย่างที่เห็นในปัจจุบัน แต่พัฒนามาจากกองกำลังรับจ้างที่เต็มไปด้วยความมืดมน ในช่วงแรกของการก่อตั้ง กองกำลังว้าแดง เป็นเพียงทหารรับจ้าง ให้กับขุนสา ราชายาเสพติด ที่ควบคุมอำนาจในพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำ ขุนสาคือผู้นำของกองทัพเมืองไต ผู้ซึ่งสร้างจักรวรรดิจากการผลิตและลักลอบขนเฮโรอีนเข้าสู่ตลาดโลก กองกำลังว้าแดง ในยุคนั้นทำหน้าที่เป็นผู้ขนส่งและคุ้มกันสินค้าเถื่อนเหล่านี้ โดยแลกกับค่าจ้าง ที่ช่วยประคับประคองความอยู่รอดของพวกเขา ทว่าความจงรักภักดีของกองกำลังว้าแดง ที่มีต่อขุนสาไม่ได้ยั่งยืน เมื่อรัฐบาลทหารพม่ามองเห็นโอกาสที่จะโค่นล้มขุนสา ผู้ซึ่งกลายเป็นภัยคุกคาม ต่อเสถียรภาพของภูมิภาค พม่าจึงเริ่มเจรจาความร่วมมือในเงามืด กับกองกำลังว้าแดง ด้วยผลประโยชน์มหาศาล ที่รัฐบาลพม่ายื่นให้ กองกำลังว้าแดง เลือกที่จะหักหลังขุนสา ความร่วมมือนี้นำไปสู่ปฏิบัติการทหาร ที่สามารถโค่นล้มขุนสาได้สำเร็จ ขุนสาถูกบีบให้ยอมจำนนต่อรัฐบาลเมียนมา และสิ้นสุดยุคทองของเขา ในฐานะรางวัลตอบแทน รัฐบาลพม่ายอมให้กองกำลังว้าแดง เข้าครอบครองสองเมืองยุทธศาสตร์ ที่เคยเป็นของขุนสา ได้แก่เมืองป๊อกและเมืองยาง แม้จะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลพม่า แต่กองกำลังว้าแดง ไม่ได้เผชิญความท้าทายเพียงฝ่ายเดียว พวกเขาต้องต่อสู้กับเจ้ายอดศึก ผู้นำของกองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่ต่อสู้เพื่อสิทธิและความเป็นอิสระในภูมิภาค ศึกระหว่างว้าแดงกับเจ้ายอดศึก เป็นความขัดแย้งที่เต็มไปด้วยความรุนแรง ทั้งสองฝ่ายต่างแย่งชิงพื้นที่ และทรัพยากรเพื่อสร้างความมั่นคง ให้กับกลุ่มของตนเอง ภายหลังจากกองกำลังว้าแดง เข้ายึดสองเมืองยุทธศาสตร์ ที่เคยเป็นของขุนสาได้สำเร็จ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้เริ่มต้นขึ้น พวกเขาไม่เพียงหยุดอยู่ที่การสืบทอดกิจการค้ายาเสพติด แต่กลับพลิกโฉมภูมิภาคนี้ ให้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตยาบ้าในระดับอุตสาหกรรม กองกำลังว้าแดง ตระหนักถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดยาเสพติด เฮโรอีนที่เคยเป็นสินค้าหลัก ถูกแทนที่ด้วยยาบ้า ซึ่งมีความต้องการสูง ในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การแปรรูปโรงงานผลิตเฮโรอีนในสองเมืองสำคัญ ได้แก่เมืองป๊อกและเมืองยาง กลายเป็นจุดเปลี่ยน ที่ทำให้ว้าแดง ก้าวขึ้นมาเป็นผู้ควบคุมตลาดยาบ้าในภูมิภาค การผลิตยาบ้าในปัจจุบัน ไม่ได้เป็นเพียงการทดลองแบบสุ่มเสี่ยง พวกเขาส่งนักวิทยาศาสตร์เคมีรุ่นใหม่ ไปศึกษาต่างประเทศ เพื่อพัฒนาสูตรและเทคโนโลยีการผลิต ทำให้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขามีต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูง นี่คือกลยุทธ์ที่ทำให้ว้าแดง เป็นมากกว่ากองกำลังติดอาวุธธรรมดา เงินจำนวนมหาศาล จากการค้ายาเสพติด ถูกแปลงเป็นสินทรัพย์ในรูปแบบที่ดูถูกกฎหมาย กูรูด้านความมั่นคง เปิดเผยว่ากองกำลังว้าแดง ได้จัดตั้งสองบริษัทบังหน้า เพื่อฟอกเงินและขยายอิทธิพลทางเศรษฐกิจ เมืองท่าขี้เหล็ก ที่ตั้งอยู่ใกล้ชายแดนไทยพม่า กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการลงทุนของว้าแดง โรงแรมหรูเกือบทั้งหมดในเมืองนี้ ถูกสร้างขึ้นด้วยเงินสกปรก ที่ได้จากการค้ายาเสพติด ไม่เพียงแค่นั้น โรงแรมเหล่านี้ยังเป็นศูนย์กลางการประชุมลับของขบวนการค้ายา และแหล่งพักพิงสำหรับพันธมิตรที่เกี่ยวข้อง อีกบริษัทหนึ่ง ถูกจัดตั้งขึ้นอย่างแยบยลในประเทศสิงคโปร์ ศูนย์กลางทางการเงินที่มีกฎหมายเข้มงวด ว้าแดงใช้เครือข่ายพันธมิตรระดับนานาชาติ ในการปกปิดร่องรอยการฟอกเงิน ข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทนี้ยังคงคลุมเครือ แต่มีรายงานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุน ในธุรกิจเทคโนโลยีและอสังหาริมทรัพย์ ในประเทศพม่า ซึ่งเต็มไปด้วยความขัดแย้งระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ กองกำลังว้าแดง ถือเป็นชนกลุ่มน้อยที่แตกต่าง พวกเขาไม่เคยเผชิญกับการแตกแยกภายใน แม้จะมีทรัพยากรที่ล่อตาล่อใจ ความสามัคคีนี้เกิดจากการปกครองที่เข้มงวด และการจัดระเบียบองค์กรอย่างเป็นระบบ เป้ายั่วเสียง ผู้นำสูงสุดของว้าแดง สร้างโครงสร้างการปกครองที่แข็งแกร่ง และเชื่อมโยงผู้ใต้บังคับบัญชา เข้ากับผลประโยชน์ร่วมกัน การดำรงอยู่ของกองกำลังว้าแดง ไม่ใช่เพียงเรื่องราวของกลุ่มชนกลุ่มน้อย ที่ตั้งตนเป็นอำนาจในภูมิภาค แต่คือเครือข่ายที่ลึกซึ้ง และมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน ในช่วงสงครามเย็น พรรคคอมมิวนิสต์จีน มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุน กลุ่มคอมมิวนิสต์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงกองกำลังว้าแดง ที่ในขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของพรรคคอมมิวนิสต์พม่า การสนับสนุนจากจีน ไม่ได้มีเพียงอุดมการณ์ทางการเมือง แต่ยังรวมถึงการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และทรัพยากรต่างๆ ปัจจุบันความสัมพันธ์นี้ยังคงดำเนินอยู่ในรูปแบบที่ปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัย อาวุธยุทโธปกรณ์ที่กองกำลังว้าแดงใช้แทบทั้งหมด รวมถึงรถจี๊ปประจำตำแหน่งของเป้ายั่วเสียง ผู้นำสูงสุดของกลุ่ม ล้วนแล้วแต่นำเข้ามาจากจีน รถยนต์แบรนด์จีน ที่เป้ายั่วเสียงใช้ในการเดินทาง ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของความใกล้ชิดกับจีน แต่ยังสะท้อนถึงการพึ่งพาทางเศรษฐกิจและการเมือง ที่จีนมีต่อกองกำลังว้าแดง ซึ่งจีนมองว่ากลุ่มนี้เป็นตัวแปรสำคัญในสมการภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาค แม้ดูเหมือนว่าเรื่องราวของว้าแดง จะอยู่ไกลออกไปตามแนวชายแดน แต่ความจริงแล้ว ภัยคุกคามจากยาเสพติด ได้ขยายวงกว้างเข้ามาสู่หัวใจของสังคมไทย ยาบ้าที่ถูกผลิตในโรงงานของว้าแดง หลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทยในปริมาณมหาศาล กูรูด้านความมั่นคง เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ภัยเงียบที่แท้จริง เพราะมันไม่เพียงแต่ทำลายสุขภาพของประชากร แต่ยังทำให้เกิดปัญหาสังคมและเศรษฐกิจในระยะยาว ชายแดนระหว่างไทยกับพม่า กลายเป็นพื้นที่เส้นทางลำเลียงยาเสพติด ที่แฝงตัวอยู่ในรถขนส่งสินค้า ในกระสอบข้าวสาร หรือแม้แต่ในกระเป๋านักท่องเที่ยว กลายเป็นช่องทางหลักที่ยาบ้าเดินทางเข้าสู่ไทย ในท่ามกลางวิกฤตยาเสพติดที่ลุกลามอย่างรุนแรง ตัวเลขยาบ้าจำนวน สามร้อย ล้านเม็ดที่หลั่งไหลเข้าสู่ประเทศไทยในแต่ละปี ไม่ใช่แค่การรายงานทางสถิติ แต่มันคือหลักฐานอันเจ็บปวดของความล้มเหลว ในการจัดการปัญหาที่ฝังรากลึกในระบบการเมืองและการบริหารของประเทศ ฝ่ายการเมืองไทยถูกตั้งคำถามครั้งแล้วครั้งเล่าว่า เหตุใดมาตรการจัดการกับขบวนการยาเสพติด จึงดูเหมือนเป็นเพียงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ความเด็ดขาดที่ยังขาดหายไป ทำให้ภาพรวมของการแก้ปัญหา ดูเหมือนการวิ่งไล่ตามเงา ขบวนการค้ายาเสพติดกลับแข็งแกร่งขึ้น พร้อมทั้งพัฒนาเครือข่ายข้ามชาติที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ความเชื่อมโยง ระหว่างกลุ่มกองกำลังติดอาวุธอย่างว้าแดง กับขบวนการในประเทศเพื่อนบ้าน ยังคงส่งผลโดยตรงต่อประเทศไทย ซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการกระจายยาเสพติด ในภูมิภาคโดยไม่อาจหลีกเลี่ยง มันคือโศกนาฏกรรมทางสังคม ที่ครอบงำชุมชนต่างๆของไทย มันหมายถึงครอบครัวที่แตกสลาย เด็กที่ต้องเสียอนาคต และระบบเศรษฐกิจที่ถูกบั่นทอน จากปัญหาอาชญากรรมและความเสื่อมโทรม คำถามสำคัญคือ ฝ่ายการเมืองไทย จะกล้าหาญพอที่จะเผชิญหน้า กับความเป็นจริงนี้หรือไม่ ผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่วันต่อไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ